สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับคนเกษตรมือใหม่นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ต้นที่เป็นรากเปื่อยรากดำนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนต้นที่ผมแก้ไขนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรากเปื่อยรากดำนะครับเพื่อนๆ รากเปื่อยรากดำนะครับ แล้วก็ใช้ขี้เถ้าขี้เถ้าถ่านเนี่ยมาโรยนะครับ มาโรยบริเวณรอบๆรอบๆโคนต้นนะครับรอบรอบโคนต้นใต้ทรงพุ่มนะครับเพื่อนนะ ตามคลิปนะครับตามคลิปก่อนที่ผมทำน่าจะสอง สองคลิปแล้วนะครับสองหรือสามคลิปนะครับตอนนั้นใบเขานะครับใบเขาไหม้แล้วก็มีกิ่งเป็นกิ่งแห้งนะครับ เป็นลักษณะกิ่งก้านธูปบ้างนะครับอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะ ผมก็มาใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับโรย อ่าก็คือก่อนใช้เนี่ยผมก็สังเกตอยู่นะครับว่าอ่าก็คือผมใช้หลักของของ คนโบราณนะครับคนโบราณนะครับ ตามที่พ่อแม่ได้พาทำมานะครับ ก็คือตรงบริเวณไหนนะครับเพื่อนๆ ตรงบริเวณไหนที่มันมีหญ้านะครับหญ้าเนี่ยถ้าเรารดน้ำเนี่ยหญ้ามันเขียวเนี่ย หญ้ามันงามเนี่ยแสดงว่าดินตรงนั้นมันดีนะครับเพื่อนนะ ดินตรงนั้นใช้ได้นะครับดินตรงนั้นมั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 นดีนะครับ ผมก็อ่า ก็ใช้ขี้เถ้าถ่านเนี่ยก็คือก่อนใช้เนี่ยผมก็คิดนะครับว่า ขี้เถ้าถ่านเนี่ยมันเป็นลักษณะออกจะเป็น ลักษณะเป็นด่างใช่ไหมครับเป็นด่างเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยนะครับเป็นด่างนะครับ ถ้าเรามาทำเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมนะครับเพื่อนนะแต่ลักษณะการโรยก็ไม่ได้โรย ไม่ได้โรยหนานะครับโรยบางๆสักประมาณเซนกว่าๆนะครับที่ผมทำไปนะครับ โรยเลยนะครับเพื่อนๆผมก็คิดเอาตอนนั้นนะครับอพอดีผมก็ไม่ได้มีเครื่องวัดดินหรอกครับเพื่อนๆนะ เครื่องวัดค่า พี เอช ดินของดินเนี่ยผมผมยังไม่มีนะครับเพื่อนๆผมก็ใช้หลักตัวนี้นะครับ อ่าผมก็เนี่ยครับใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับเนี่ยมาโรยตามคลิปก่อนผมนะครับที่ผมทำไป สองสาม คลิปนะครับเพื่อนนี่นะเนี่ยขี้เถ้าถ่านนะครับนี่ โรยบริเวณรอบโคนต้นนะครับใต้ใต้ทรงพุ่มเนี่ยนะครับ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางจากเนี่ยประมาณห้าสิบเซนนะครับเนี่ย บริเวณรอบๆเนี่ยรอบๆโคนต้นนะครับเพื่อนนะอ่าเนี่ยแบ่งไปเนี่ยนะครับ อ่าโคนต้นเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางที่โคนต้นนะครับ นี่ครับผมทำไปนะครับวันนี้เรามาตามดูครับอ่า ถ้าเราแก้ไขแล้วเราก็ต้องมาตามดูนะครับว่ามันจะได้ผลไหมนะครับเพื่อนๆนะ แต่ทีนี้ก็ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ก่อนที่จะไปทำนะครับที่ บางทีนะครับ บางทีนะสภาพพื้นที่แต่ละดินแต่ละที่มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆไปสังเกตดินดินดูก่อนนะครับว่าถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ว่าจะมาทำตามผมอย่างนี้ก็มันก็ ยังไงอยู่นะครับเพราะว่า ดินแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับดินของท่านอาจจะเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะใช้วิธีสังเกตนะครับ ผมแก้แบบนี้ไปนะครับพอแก้แบบนี้ไปถ้ามันได้อย่างนี้ก็แสดงว่า มันแก้ได้นะครับเพื่อนนะ มันแก้ได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ นี่นะครับเพื่อน มันจะเป็นใบที่ว่าใบค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับ เนี่ยใบนะครับ ออกมานะครับเพื่อน ยอดก็ยังเล็กอยู่แต่เนี่ย ผมตัดนะครับมันกิ่งแห้งพวกนี้มันแห้งนะครับมันกุดนะนะครับมันกุดแล้วก็หายไปแล้วก็ตัดตัดตัดนะครับเนี่ย ใบพวกนี้นะใบเดิมก็ยังมีอยู่เนี่ยใบที่มันแห้งนะครับเพื่อนนี่นะ นี่นะครับผมแก้ไขนะครับ ค่อยๆแก้ไปนะครับเพื่อนนะค่อยๆแก้ค่อยๆปรับไปนะครับ ถ้าถ้ามันยังแบบว่าใบเขาขึ้นมาใบเขาขึ้นมาแบบลักษณะค่อนข้างที่จะดูดีสมบูรณ์อ่ะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เงี้ย ก็จะแก้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือ ตอนนี้ใช้ที่ใช้ขี้เถ้าถ่านรอบเดียว ใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ย พ่นนะครับพ่นรอบโคนต้นนะครับเพื่อนๆนะพ่นนะครับ แต่น้ำเนี่ยน้ำนี่คือน้ำนี่คือปัจจัยหลักนะครับปัจจัยหลักสำคัญนะครับ ไม่แฉะนะครับโคนต้นไม่แฉะนะครับแต่รอบเนี่ย รอบนี่ชุ่มเลยนะครับเพื่อนนะรอบนี่ชุ่มนะครับเนี่ยตรงบริเวณหญ้างามๆนี่ครับเพื่อนๆเนี่ยชุ่มเลยนะครับเนี่ยนะ นี่นะครับคือการแก้ของผมนะครับ การปรับแก้นะครับเพื่อนๆนะ อ่าเพื่อนๆก็ ท่านใดนะครับที่มีปัญหานะครับก็ ลองไปดูที่ดินท่านก่อนก็ได้นะครับว่าเออตรงนี้มันจะทำได้ไหมนะครับแต่ส่วนที่ของผมเนี่ยมันทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็คือดินดินที่ผมนำมาปลูกนะครับดินที่ผมนำมาปลูกเนี่ยผมคิดว่ายังไงมันก็ก็คงจะไม่ใช่ไม่ไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างแล้วครับเพราะว่า ดินตรงนี้นะครับผมเอาดินตัวเดียวกันกับที่ผมปลูกทุเรียนด้านบนนะครับ เป็นดินตัวเดียวกันนะครับ มันมันคงจะไม่ไม่ด่างไม่กรดนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ผมใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับวันนี้มาตามดูกันนะครับเพื่อนๆมาตามดูกันว่า ลักษณะการปรับแก้นะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็ ค่อยๆศึกษาไปแล้วครับเพื่อนๆ เนี่ย ศึกษากับเพื่อนๆนะครับพร้อมๆกันแล้วครับทำไปนะครับ มีอะไรผมก็มา มาแชร์นะครับมาแชร์มาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการทำลักษณะนี้ บางทีมันอาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ หรือเปล่าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะ ถ้ามันแก้ได้ก็โอเคนะครับเพื่อน สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาติดตามดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับทุเรียนที่ว่าใช้ขี้เถ้าถ่านมาซับความชื้นบริเวณโคนต้นนะครับเพื่อน นะครับแต่สำคัญก็ไตรโคเดอร์มานะครับก็ราดรดเหมือนปกตินะครับเพื่อนๆพ่นนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมอขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ